วันนี้เวลา 17:30 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดมกุฏกษัตริยาราม ในการพระราชทานเพลิงศพ ศาสตราจารย์จุมพลสวัสดิยากร ราชบัณฑิต สาขาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยา ประเภทวิชาสังคมศาสตร์ สำนักธรรมศาสตร์และการเมือง ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเนื่องจากสันนิษฐานภาวะแทรกซ้อนจากโรคเบาหวาน เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม 2567 สิริอายุ 96 ปี ศาสตราจารย์จุมพล เกิดวันที่ 25 มีนาคม 2471 เป็นบุตรของนายจอมกับนางจิ้มลิ้มสวัสดิยากร สำเร็จการศึกษารัฐศาสตร์บัณฑิต สาขาปกครองจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และธรรมศาสตร์บัณฑิต กฎหมายจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ต่อมาได้รับทุนจากมูลนิธิร็อกกี้เฟลเลอร์ให้ไปศึกษาต่อจนสำเร็จการศึกษาปริญญาโทและปริญญาเอกทางด้านสังคมศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยซิราคิวส์สหรัฐอเมริกา เริ่มรับราชการที่กรมการปกครองดำรงตำแหน่งปลัดอำเภอนายอำเภอและตำแหน่งในส่วนกลาง จากนั้นโอนไปบรรจุที่คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยดำรงตำแหน่งเช่นอาจารย์เอกแผนกวิชานิติศาสตร์และศาสตราจารย์ทางรัฐศาสตร์ ต่อมาโอนย้ายไปดำรงตำแหน่งรองเลขาธิการสภาวิจัยแห่งชาติในปี 2514 และเป็นเลขาธิการสภาวิจัยแห่งชาติในปี 2524 จนเกษียณอายุราชการ ในปี 2535 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นราชบัณฑิต สาขาวิชาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยา ประเภทวิชาสังคมศาสตร์ สำนักธรรมศาสตร์และการเมือง ศาสตราจารย์จุมพลช่วยผลักดันคำว่าวิจัยให้เป็นที่แพร่หลาย เช่น ส่งเสริมการแลกเปลี่ยนนักวิจัยระหว่างประเทศ ส่งเสริมการสำรวจทรัพยากรธรรมชาติด้วยดาวเทียม ซึ่งต่อมาได้ขยายภาระหน้าที่สำรวจดินฟ้าอากาศ มีสถานีดาวเทียมใหญ่ที่ศรีราชา